ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะพี่พศขาวันนี้นะคะวันวันนี้วันอะไรอ่ะ
อ่า วันนี้วันพฤหัส
พฤหัส
พฤหัสค่ะ
อ่า
นะครับ วันนี้เรามีร้านอาหารสองแสบนะครับ
เออ
สาทรซอย 11 นะครับ ราชินีคอหมูย่าง เพราะ
นี่
ในร้านเนี่ยเขาจะมี
คอหมูย่างเนี่ยใส่มงกุฎมาเลยค่ะราชินี
คอหมูย่างทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่
บ
ะ
คุณอะไรคุณหลิน
ะ
คุณหลิน
ค่ะ
คุณหลิน
คุณหลินใส่สายสะพายอะไรเนี่ย
เป็นแม่หมอค่ะ
แม่หมอชาโรเต้เจมส์
อืม
ชาลอตเจมชาลอตเจมส์
เออ เอ
แม่หมอดู
ค่ะ
อ
ดวงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็ทำมงกุฎให้มิสแกรน
ครับผม
แล้วก็ขาย
ด์ด้วย
อ่า
ด้วยอ๋อคุณทำก๋วยมิสแกรนด์เหรอโอ้แต่น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็ทำร้านอาหารนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ร้านคุณอยู่ซอยสาทรสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ ตรงข้ามเยื้องๆโรงเรียนอัสสัมชัญปฐมค่ะ
อ๋อ
โอ้ โรงเรียนผู้ชายเยอะมือแต่เนาะ
เอาเพียบเลยค่ะ <chuckles>
ไม่อาจจะทำเด็กอยู่พี่ก้องยังเด็กกันอยู่
เด็กเหรอ ประถมเด็ก
แต่เด็กน่ารักนะคะ
อืม
ๆทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
อย่ายุ่งนะคะ
อืม
ถูกจับนะคะ เดี๋ยวคุณพี่ปวีณามาหา
<chuckles>
ของร้านคุณขายคอหมูย่างนั่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เราจะเด่นเรื่องคอหมูย่างค่ะ แล้วเราก็ยังมีเอ่อเมนูที่เด็กๆชอบทานคือเมนูปีกไก่ทอด
อื
ที่ทุกทุกเย็นๆต้องมาสั่งทุกวัน
ม อืม
ทำไมชื่อสองแสบอะงง
มีลูกสองคนไง
ลูกสาวสองคน
อ๋อเห
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราทำอาหารแล้วลูกเราชอบ
รอ
แล้วเราก็เลยแบบตั้งชื่อร้านว่าสองแสบ
โอ
อืมแล้วทำไม้ถึงเป็นคอหมูย่างอะไรแบบนี้อ่ะ
เอ่อคอหมูย่างนะคะมันเริ่มต้นจากที่เพื่อนมาทานที่บ้านค่ะเราก็หมักหมูลองทำคอหมูย่างให้เพื่อนทานเพื่อนบอกอร่อยเปิดร้านได้เลย
อืม ก็เลยเปิดเลย
แล้วเปิดเลยค่ะก็ช่วงช่วงโควิดพอดี
แล้วคุณบอกเป็นอาหารอีสานแบบ homemade เป็นยังไง
ใช่เพราะว่าเอ่อน้ำหมักที่เราใช้เราทำเองหมดเลยคิดสูตรเอง
เออ คุณเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยแต่อัจฉริยะ
กวน น้ำหมักเองเลยค่ะอยู่บ้านนี่แบบว่าแขนแขนโป่งเลยค่ะ
หมัก หมักเองเลย
หมักเองค่ะน้ำหมักปรุงเองสูตรทุกอย่างอ้ยู่ในหัวหมดแล้วค่ะ
โอ แล้วมันเลิศยังไงคอหมูย่างคุณเพื่อเป็นเจ้าพ่อคอหมูย่างนะ
นู้น
ค่ะมันเลิศตรงที่คอหมูย่างปกติเราไปทานจะมีมันเยอะนะคะที่ร้าน่จะไม่มีมันเลยเพราะว่า
เหรอ ใช อืม
เราจะมีคนที่นั่งแล่มันออกหมดเลยค่ะ
เลอเลิศ
ดีเลิศมากคือกินแล้วแบบกินได้ทุกชิ้น
อืม อืม
อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องแยกออกเลยค่ะกินได้ทุกชิ้น
งั้นดูก่อนเลย
แล้วนี่แล้วนี่อะไรเป็นแพ็คๆเนี่ยคอหมูย่างเหรอ
อันนี้เป็นคอหมูย่างแพ็คสูญญากาศค่ะอันนี้
อ๋อ เอาไปทานที่บ้าน
ขนาดสองร้อยห้าสิบใช่ค่ะสามารถอุ่นไมโครเวฟหรือว่าเตาอบหรือว่าหม้ออบลมร้อนได้เลยค่ะอันนี้แช่อยู่ในตู้เย็นได้เจ็ดวัน
อืม
กินเลย
กินเลยก็คืนนี้แกะปุ๊บพร้อมทานเลยค่ะ
ทานเลย
อ๋อคุณก็เก่งนะ
หั่นมาให้แล้วด้วย
อืม
บอกบอกเบอร์ก่อนไหมบอกเบอร์ก่อนไหมคุณหลิง
นะคะย่างแล้ว ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เก้า สี่ หก สอง ค่ะ
และมีสองเบอร์ว่าคุณ ศูนย์ แปด หก สามเก้าหกสามห้า
สามเก้าหก สามห้าหกหกค่ะ
หกหก
ไม่เลย
หรือสแกน คิว อาร์โค้ดก็ได้ส่งเลย
ค่ะ
หรือไปที่ไลน์ทู
ไลน์แอด
สองแซบ
สองสองแสบคอหมูย่างได้เลยค่ะ
เออ
อ่ะ
นะครับอ่ะไปดูเมนูกันดีกว่า
เอานั่นก่อนไหมเพราะ
อันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อะไรอะไรอะไรนั่น อะไรนั่นแหละนะ
อันนี้เป็นคอหมูย่างชื่อว่ากรุบกริบค่ะกรุบกริบ
คอหมูย่างกรุบกริบนี่
ค่ะอันนี้จะเป็นคลุก
มันกรุบกริบยังไงกรุบกริบยังไง
มีข้าวคั่วกรุบกรุบ
ข้าวคั่วค่ะ ค่ะคลุกข้าว
โอ้โ
แล้วเคี้ยวไปแล้วกรุบกรุบ
คั่ว
ห
ค่ะแล้วก็มีแจ่วแซ่บอันนูนค่ะเป็นแบบเผ็ดค่ะ
ไง เออ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะคอหมูย่างอะไร
อันนี้คอคอหมูย่าง origi ก็คือ
ออริจิ
สูตร original ค่ะ
สูตรแบบ
อืม
ใช่ค่ะ
พื้นๆ
อันนี้ original
คอหมูย่างทั่วไปเอออุ้ยน้ำจิ้ม
ค่ะ
เดี๋ยวหก
อืม อ่าแล้วนั้นล่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นคอหมูย่างแจ่วแซ่บค่ะก็คือเราจะเอ่อคลุกพริกป่นด้วยค่ะ
หมัก อ่า
เป็นข้าวคั่วกับพริกป่นค่ะ
แล้วอันริมนู้นนะครับ
อันนี้เป็นคอหมูขยุ่มฝุ่นค่ะเป็นคอหมูทอดค่ะ
อืม
คลุกข้าวคั่วค่ะ
เฮ้ยอุ๊ยอร่อยว่ะ
อืม
อร่อยนี่อะไรนะ
ทานกับข้าวเหนียวนะคะพี่ก้องข้าวเหนียวและกากเจียวมันเข้ากันมากเลย
ร้อนๆ
อืม
ค่ะ
อันนี้คอหมูย่างคลุก
อืม
อันนี้อันนี้เป็นคอหมูทอดค่ะขยุ่มฝุ่นค่ะคลุกข้าวคั่ว
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะแล้วเรามามีอีกหลายเมนูแต่ตอนนี้เราไปกินกาแฟกันหน่อยครับกาแฟฟินดี้นะครับกาแฟปรุงสำเร็จแบบสามสิบสอง in one ใครที่ได้กินตังก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหอมเป็นกาแฟแบบ
อร่อย
three in one นะครับกาแฟฟินดี้ ผลิตจากกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นกาแฟสำหรับผู้ที่ใส่ใจตัวเองเพราะเป็นกาแฟ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะครับไม่มีน้ำตาลใช้สารสกัดจากหญ้าหวานและชูคาโรสนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลคนมุสลิมก็ดื่มได้นะครับมีสารสกัดจากถั่วขาวเห็ดหินจือและก็ผงรังนก เพียงแค่ฉีกซองเติมน้ำร้อนคนให้เข้ากันเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ดื่มด่ำกับรสชาติหอมอร่อยฟินกับรสชาติกาแฟสด แบบซองนะครับต้องฟินดี้ครับ
มากๆเลยนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษฟินกว่าใครนะคะปกติซื้อสามกล่องนะคะแถมฟรีหนึ่งกล่องจะราคา สองพัน บาทจ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสนใจติดต่อที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สามศูนย์สามศูนย์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ สามศูนย์สามศูนย์ หรือว่า
อืม
ที่ ไลน์ แอด ช็อปแมเนียนะคะนี่หอมมาก
ได้เดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดี๋ยวมาดูผัดมาม่าคอหมูยำคอหมูโอ้ยเยอะแยะเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาชิมกันครับกับสองแสบสาทรสิบเอ็ดราชินีคอหมูย่างเบรกสักครู่ครับ
คุณพี่คุณพี่ ก้องซด
พชร์มู อยู่กับร้านสองแสบสาทรสิบเอ็ดน้ำนี่เขามีเป็น box set ด้วยนะ
เป็น
สำหรับใครที่
เออ
snack box ค่ะ
ต้องการสั่งอาหารไป เลี้ยงหรือสัมมนาอะไรได้เลย snack box
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่คุณ
อันนี้เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทค่ะ
ว้ายถูกมากไหมไหนคะ
อืม
อันนี้เหรอคะ เก้าสิบเก้า ค่ะสามชิ้น
โอ้ถูกเนาะ
โทรไปที่เบอร์ไหน
ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เก้า สี่ หก สอง ค่ะ
และศูนย์แปดหก
และศูนย์แปด หก สาม เก้า หก สาม ห้า หก หกค่ะ
โทรได้เลย
Delivery ด้วยส่ง Delivery ด้วยอาหารคอหมูย่าง
Delivery ด้วยค่ะ
เยอะมาก
ส่งหมด
มาต่อมีอะไรคะ
อันนี้เป็นผัด
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
มาม่าผัด แจ่วแซบคอหมูย่างแจ่วแซบเราจะเอาไปผัดกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเมนูใหม่
อืม
อืม
ล่าสุดค่ะ
เลอเลิศเลยเหรอ
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ค่ะ แล้วก็ทานคู่กับกากหมูเจียวด้วยนะคะ
มาม่ายำ
อันนี้เป็นบะหมี่น้ำตกคอหมูย่างค่ะ
อ๋อ
อ่าอ่าพี่
เป็น
บะหมี่
พศพี่พศชอบกินบะหมี่
เส้นเส้นบะหมี่อะค่ะเส้นบะหมี่เป็นบะหมี่ไข่อะค่ะ
อืม
ไอ้พศทำไม
แล้วเนี่ย
อันนี้บะหมี่คอหมูย่างเฉยๆค่ะ
เหมือนบะหมี่หมูแดงอะไร
ใช่
โอ
อย่างนั้นใช่ไหมแต่เปลี่ยนเป็น
อะไรแบบนั้นใช่ค่ะ
้แต่คิดเก๋เนาะ
หมูย่างอันนี้ข้าวผัดคอหมูย่าง
ข้าวผัดคอหมูย่างแบบไม่เผ็ดอันนี้ก็เป็นข้าวผัดคอหมูย่างแจ่วแซ่บค่ะ
นี่ อืมอันนั้นก็เป็น
อืม
น้ำตกคอหมูย่างค่ะข้าวกะเพราคอหมูย่างค่ะ
อันนั้นกะเพรา เห็นไหมใครอยากทานคอหมูใครที่ชอบทานคอหมูย่างร้านนี้มีหมดสั่งได้เขามี
หมดเลย
Grab ส่งมา Grab
Grab ค่ะ Grab Robinhood LINE MAN แล้วก็เอ่อ
LINE MAN
ShopeeFood ค่ะ
ส่งไปทิปถึงบ้านเลยหน้าบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ อร่อยแน่นอน แล้วก็เนี่ยเป็นกล่องๆก็มีนะเนี่ย
อันนี้เรารับทำเป็นข้าวกล่องด้วยนะคะ
ข้าวกล่องให้คุณลูก
สัมมนาอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะเป็นคอหมูย่างแพ็คก็ได้นะครับ
ค่ะ
คุณหลินอันนี้อร่อยว่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อืมอันนี้อร่อย
ค่ะ ดี แล้วก็จะม
เดี๋ยวดูที่กะเพรา
ไหนลีองชิมหน่อย โปรโมชั่นอะไร
กะเพรา
โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ก็คือเอ่อถ้าเป็นซื้อแพ็คอย่างนี้นะคะ แพ็คหนึ่งร้อยกรัมอย่างนี้นะคะ
อืม
ครบสิบแพ็คนะคะ จะส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ แล้วก็
อืม
ถ้าเป็น ลูกค้าที่มาจากทางร้านเออถ้ามาจากทาง
รายการ
รายการนะคะ บอกว่าก้องซดพชร์มูนะคะ ลดทันทีเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสั่งกลับบ้านและทานที่ร้านนะคะ
กินยำ
อืม
แล้วก็
อะไรอีกอะบอกเบอร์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 
บอกเบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เก้า สี่ หก สอง ค่ะ และ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า หก สาม ห้า หก หก ค่ะ
อืม
อืมอันนี้บะหมี่ บะหมี่อะไรนะ
อันนี้บะหมี่คอหมูย่างค่ะ บะหมี่น้ำตกคอหมูย่างค่ะ
คอหมูย่างคุณดีจริงๆว่ะคุณหลิน
ค่ะ คอหมูย่างเรามันน้อยนะคะ
เออ
แล้วก็
เออ
ที่สำคัญอาหารทุกอย่างเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะ
ดีอ่ะ
ค่ะ
คอหมูย่างคุณดีจริง
คอหมูย่างเป็นซอสหมักโฮมเมดที่หลิงทำขึ้นเองค่ะ
ๆอ่ะบอกเบอร์บอกไปบอกเบอร์ไป
ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เก้า สี่ หก สอง ค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า หก สาม ห้า หก หก ค่ะ
เออ
ขนมเขาน่ากินเนาะ
ทานค่ะพี่พศอร่อยค่ะ
ไหนอ่ะ ก็ลองแกะดูกินดูดิ
เรามีน้ำด้วยนะคะ น้ำเราชงเองนะคะ
เออน้ำอะไรคุณน้ำอะไร
เป็นน้ำชาไทยค่ะ แล้วก็โกโก้และก็ชาดำเย็นค่ะ
เหมาะสำหรับเด็กๆหน้าโรงเรียน
ใช่ค่ะ
เออน่ารักมาก
นะ
โกโก้เราเข้มข้นนะคะ ชาไทยเราก็หอมมากด้วยนะคะ
อืม
อืม
อร่อย
เนี่ยลองกินดิไม่ลองกินได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อืม อ่ะ
เอาไม่มีใครพูดอะไรเลย
เอาพูดบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์คุณหลิน
อ่าไม่ <laughs> บอกเบอร์นะคะก็คือสองแสบนะคะ เราจะรับจัด snack box ด้วยนะคะ แล้วก็มีรับจัดข้าวกล่องสัมมนาด้วยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เก้า สี่ หก สอง นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากทานคอหมูย่างนะคะ ที่เป็นเอ่อเหมือนกับชอบทานดึกนะคะ สามารถสั่งแบบแพ็คสูญญากาศได้เลยนะคะ สิบ แพ็ควันนี้นะคะเอ่อแพ็คละ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ บริการส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะอันนี้เป็นคอหมูย่างพร้อมทานนะคะ
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ศูนย์ แปด สอง สาม เก้าห้าเก้าสี่
อย่าให้รายการเงียบ
หกสอง นะคะ
พูดไปเรื่อยๆอย่าให้รายการเงียบพูดไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มาทานที่ร้านนะคะ
อ่ะ
โปรโมชั่นเด็ดนะคะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สั่งกลับบ้านก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูได้เลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้อย่าลืมนะคะ กล่อง snack box เรารับจัดนะคะ หนึ่งร้อย เราก็จัดได้นะคะ
อืม
อุ้ยอร่อยนะไม่หวานมากชาเย็นเนี่ย
อร่อยไหมคะชา
ขนมก็อร่อย
เออ อืม
ขนมอร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างบอกเบอร์ศูนย์
บอกเบอร์บอกเบอร์อย่าให้เงียบ
แปด สอง สาม เก้า ห้า เก้า สี่ หก สอง ค่ะ ศูนย์แปดหก
อย่าให้เงียบ
สาม ศูนย์ แปด หก ลืมเบอร์ไปเลยค่ะ ศูนย์แปด
สามเก้าหก
หกสามเก้า หก สาม ห้า หก หก ค่ะ
เอออย่าให้เงียบอย่าให้เงียบ
อ่ะ ส่งทุกอย่างนะส่ง
ส่งทุกอย่างแล้วก็
ส่ง แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะส่งแบบ ทุกแพลตฟอร์มเอาไปไหนแล้วป้ายไม่มอบแล้วเหรอ
ค่ะ ลองบะหมี่คอหมูย่างไหมคะ
ไป ไปอยู่นี่ อร่อย
กิน
อร่อย
เออ
เพลิน
อร่อยจนต้องกรอบกราบอร่อยกรอบอร่อยจนต้อง
อ่ะ ขมอบไปก้องซดพชร์มูไปตั้งไว้หน้าร้าน
อร่อยจนต้องกราบ อร่อยจนต้องกราบเลยค่ะ
อร่อยจนต้นกราบเลยนะครับ
อร่อยอร่อย
กราบค่ะ
อ่ะ
จนกรอบ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวใครมีอาการปวดเมื่อยตึงร้องโอ๊ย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 ให้
ะ
อันนั้นเมื่อยหรืออะไร
ร่างกายหนักต้องฟัง
อันนั้นเมื่อยหรืออะไรฮะ
เมื่อยโอ๊ยไงโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
อืมอ่ะช่วงนี้ต้องเบรกสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปวดเมื่อยเราจะทำยังไงดีนะครับ
โอ้ย ก้องซด
พชร์มู